เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus นะครับว่าโดยช่วงของท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลซึ่งท่านอาจารย์ก็ได้แจ้งกับทางรายการแล้วก็แฟนๆรายการมาแล้วว่า ช่วง นี้จะพูดถึงเรื่องของบวร ก็คือ นะครับบ้านวัดโรงเรียน แล้วก็2ตอนที่ผ่านมาก็พูดถึงเรื่องของบ้านแล้วก็วัด พูดถึงจุดเริ่มต้นที่จะเป็นจุดที่จะ สร้างและเหนี่ยวรั้งสังคมให้ไปสู่ทิศทางที่พึงจะเป็นรวมไปถึงปัญหา ของบ้านแล้วก็วัดนะครับที่มันเป็นอุปสรรคในการที่จะพาสังคมก้าวไปถึงสิ่งที่พึงจะเป็นวันนี้อาจารย์จะพูดถึงเรื่องของโรงเรียนนะครับหรือตัวรอที่เราเรียกกันย่อๆนั่นเองโรงเรียนจะมีส่วนส่งเสริมในการที่จะสร้างสังคมไปสู่สิ่งที่มุ่งหวังหรือสิ่งที่ถ่วงรั้งที่จะทำให้ไม่ไปถึงนั่นคืออะไรไปคุยกับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุปันและท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับวันนี้ก็มาถึงช่วงของตัวรอหรือโรงเรียนในโครงการบวรแล้วครับอาจารย์มันจะเป็นยังไงต่อไปครับอาจารย์ครับ
ครับก็เป็นที่ รับรู้แล้วก็เป็นที่เข้าใจกันนะครับว่า ความสำคัญของคำย่อ บ้านวัดโรงเรียนที่เอาเฉพาะตัวหน้ามาก็คือบวรนั้นนะ
ครับ
มีความสำคัญต่อการดำรงอยู่ของสังคมไทย ได้อย่างมี คุณภาพและมีมาตรฐาน อย่างที่ควรจะเป็นหรือไม่ก็ต้องมี ทั้งสาม องค์กรที่กล่าวถึงนี้นะครับ
ครับ
บ้านก็คือครอบครัวซึ่งเป็นหน่วยเล็กที่สุดของสังคม ถ้าได้รับการบ่มเพาะอบรมที่ดี ขัดเกลาอุปนิสัยตั้งแต่เกิดจนกระทั่ง เข้าโรงเรียนแล้วก็โรงเรียนก็รับไม้ต่อมาพัฒนาต่อในเชิงทักษะ การเข้าสังคมการเรียนรู้ทางสังคมซึ่งภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า socialization ในเรื่องเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ครับ
เพราะถ้าอยู่ที่บ้านอย่างเดียวก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้าสู่กระบวนการการเรียนรู้ทางสังคมก็คือต้องมาโรงเรียนก็มีเพื่อนที่แตกต่างหลากหลาย หลาย ความเป็นมาพื้นฐานฐานะการเลี้ยงดูที่แตกต่างกันก็ต้องได้เรียนรู้ด้วยกันแต่ในขณะเดียวกันโรงเรียนเด็กเล็กก็ต้องพัฒนา
ครับ
ในเรื่องของความจำเป็นขั้นพื้นฐานตั้งแต่เด็กเล็กก็คือเรื่องของกล้าม เนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ต่างๆนะครับ อันนั้นก็จะเป็นการฝึกหัดเด็กแล้วก็เรื่องทักษะ การที่จะ ใช้ ประสาทสัมผัสต่างๆนะฮะตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรต่างๆทีนี้พอต่อมาเราซึ่งมันก็จะโยงใยจาก เข้าสู่ การเรียนรู้ทางสังคมต่อเนื่องก็คือวัด ก็คือเป็นที่พึ่งที่เราก็ได้ทบทวนกันไปที่แล้วนะครับเพราะว่าในอดีตวัดก็เป็นโรงเรียนด้วยนะครับโรงเรียนวัดเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
ในกรุงเทพในต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ
อืม
เพราะในขณะเดียวกันวัดก็เป็นศูนย์กลาง ของ สังคม ไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรต่างๆ ต้องการได้รับการคลี่คลายต้องได้รับการชี้แนะหรือว่าเป็นที่พึ่งทางใจ
ครับ
ที่พึ่งของการดำเนินชีวิต พระท่านก็บวชเรียนมาท่านก็ สามารถที่จะ ให้ประโยชน์อะไรต่างๆกับผู้ที่มาวัดได้แต่ประการสำคัญที่สุดคราวที่แล้วคุณสุปันคงจำได้นะครับเราได้กล่าวถึงว่าหน้าที่ของภิกษุเนี่ยท่านมีสองหน้าที่หลักๆก็คือ
อืม ครับ อ่าครับ
คันธธุระ ก็คือศึกษาพระธรรมวินัยก็คือพระวินัยพระสุตตันตปิฎกแล้วก็พระอภิธรรม
ครับ
แล้วหลังจากท่านได้มีการเรียนรู้มีความเข้าใจแล้วก็จะนำไปสู่การอบรมเจริญปัญญาที่เรียกว่าวิปัสสนาธุระนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าท่านไม่ได้ทำหน้าที่สองประการนี้แล้วเนี่ยท่านก็ไม่สามารถที่จะ เผยแผ่พระธรรมคำสอนแล้วก็เป็นที่พึ่งให้กับชาวพุทธได้เลยเพราะว่า ท่านไม่ได้ศึกษาท่านก็ไม่มีพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคนที่มาก็ไม่ได้รับประโยชน์จากการที่จะได้รู้ความจริงแล้วก็ได้มีการขัดเกลา เรื่องของการละความไม่รู้ละกิเลสละตัณหาแล้วก็พัฒนาไปสู่ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติสุจริตนะครับ
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นวัดวันนี้เราพูดถึงโรงเรียนสถานการศึกษาโรงเรียนเรามี3ระดับนะครับการศึกษาขั้นพื้นฐานการศึกษาอาชีวศึกษาแล้วก็การศึกษาขั้นอุดมศึกษานะครับก็เป็น 3 ระดับ
ครับ ฮะครับ
แล้วก็ยังมีการศึกษานอกโรงเรียนและตามอัธยาศัยก็อยู่ในระดับ อาชีวศึกษานะครับเพราะว่าสอบเทียบ
ครับ
ไม่ได้เรียนผ่านระบบปกติก็มาเรียนที่นี่ได้
อืม ครับ
สอบเทียบสอบผ่านตามหลักเกณฑ์ก็สามารถเรียนต่อในระดับอาชีวะที่สูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นปวส ปวช ปวส หรือปริญญาตรีก็สอบเทียบแล้วก็มาสอบเข้าเรียนได้นะ
ครับ
โรงเรียนนี่มีส่วนสำคัญ ทางวัดนี้มีความสำคัญในเรื่องของคุณธรรมนะฮะ
ครับ
คุณธรรมจริยธรรมนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่ทำบุญ หวังบุญอย่างเดียวแต่ว่ามาแล้วก็จะได้รับความรู้ได้มาเรียนรู้ทางธรรมะจะได้แยกแยะผิดชอบชั่วดีรู้ว่า
ครับ
อะไรเป็นดอกบัวอะไรเป็นกงจักรนะครับ แล้วก็ มีการขัดเกลาก็จะมุ่งไปทางประพฤติปฏิบัติสุจริต แล้วในขณะเดียวกันถ้ารู้ความจริงมีการศึกษาละเอียดขึ้นเนี่ย
อืม
ก็สามารถพัฒนาตนเอง ไปสู่ความที่ ไม่ตกอยู่ในกระแส ของ สังคมที่มีแต่การเบียดเบียนมีแต่การทุจริตแล้วก็ทำให้เราเป็นทุกข์เป็นร้อนเดือดร้อนมากขึ้นนะครับ
ครับ
ดังนั้นถ้าพูดถึงว่าเนี่ยตอนนี้มีหนี้สินครัวเรือนเพิ่มขึ้นเนี่ย ถ้าคนที่ได้มีการศึกษาแล้วเขาก็จะมีความพอเพียงแล้วก็รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรเหมาะอะไรไม่เหมาะนะครับแต่ถ้าคนที่ศึกษาธรรมะมีพื้นฐานมีภูมิความรู้ทางธรรมแล้วเนี่ย
อ่า
ก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตได้รอดพ้นจากปัญหาต่างๆได้แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ศึกษาไม่ได้ร่ำเรียนเลยเนี่ยมีความอยากได้อยากมีอยากเป็นแสวงหาต่างๆเบียดเบียนคนอื่นความทุกข์ก็จะเดือดร้อนมากขึ้นแล้วก็นำไปสู่การทุจริตทางกายวาจา แล้วก็มีปัญหาในเรื่องอาชญากรรม มีคดีอาญาติดตัวมีปัญหานะครับอันนี้เราก็คุยกันแล้วทีนี้โรงเรียนเนี่ยที่มาตั้งแต่เด็กเล็กก็มาเรียนหนังสือตั้งแต่เบื้องต้นก็ต้องอ่านออกเขียนได้นะครับสื่อสารได้
ครับ
ปรับตัวเข้ากับสังคมได้พอระดับประถมก็ยกระดับขึ้นมาเรื่อยๆ
อ่า อืม
มัธยมซึ่งอยู่ในขั้นพื้นฐานก็ยกระดับขึ้นมาเรื่อยๆวิชาที่เรียนก็จะมีเนื้อหาที่มากขึ้นแล้วก็มีการต่อยอดในแต่ละระดับ
ครับ
ส่วนอาชีวศึกษานั้นก็จะเป็นทางวิชาชีพนะครับก็จะเป็นสาขาไหนก็แล้วแต่นะครับจะเป็นพาณิชย์การตลาดบัญชี เรื่องของช่างเทคนิคช่างกล เรื่องของช่างไม้ เรื่องของ การทำงานในกับผู้ประกอบการ ในเรื่องการบริการนะครับอาจจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวโรงแรม
ครับ
การท่องเที่ยวอะไรต่างๆ
อืม
แล้วก็เรียนต่อระดับสูงขึ้นไปก็เป็นปวส. คือถ้าเขาพึ่งตนเองได้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะมีรายได้เลี้ยงตัวเองได้ไม่เป็นภาระให้กับพ่อแม่
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันโรงเรียนก็ต้องดูไม่ใช่ว่าสอนหนังสืออย่างเดียวก็ต้องมีการพัฒนา
ครับ
ในเรื่องทักษะการดำเนินชีวิตด้วยนะครับยิ่งโตเขาก็ยิ่งเผชิญอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดครูไม่ใช่จะมานั่งสอนหนังสืออย่างเดียวเปิดประตูเข้าห้องก็พูดเปล่าๆเลยมันเด็กเขาก็ รับไม่ไหวนะครับมาถึง
นะครับ
มันก็ต้องมีการพูดคุยแล้วก็ค่อยๆก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องเนี่ยเอายกตัวอย่างเช่นวันนี้วันสำคัญของชาติไทยนะฮะวันที่ 28 ธันวาคม
ครับ
ก็เป็นวันน้อม
อืม
รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
ครับ
ซึ่ง ในอดีตเนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2310 กรุงศรีอยุธยา สูญเสียเอกราชให้กับพม่านะครับ และท่านก็ได้ฝ่าวงล้อมออกมา มีไพร่พลอยู่500คนถ้าเรามองไปถ้าเราข้ามมาฝั่งธนเราจะเห็นอะไร วงเวียนใหญ่ วงเวียนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยที่ทรงม้าแล้วก็พระหัตถ์
ครับ
เงื้อพระแสงนำทางนะครับก็คือดาบนั่นแหละครับ มุ่งไปทางตะวันออก ซึ่งหมายถึงว่าในครั้งนั้นที่เราร่ำเรียนประวัติศาสตร์กันมาก็คือ ไปตีเมืองจันทร์ก็คือจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ครับ
มีไพร่พลแค่500คน แล้วก็ไปแบบกำลังก็น้อยแล้วก็ไปด้วยความเด็ดเดี่ยวนะครับเพื่อที่จะไปรวบรวม กำลังคนมาที่จะมากรุงศรีอยุธยา ทุบหม้อข้าวหม้อแกงทิ้ง
อืม
เพื่อที่จะไปดาบหน้า ไม่ว่าจะอยู่รอดไม่ว่าจะอาหารการกินต้องตีเมืองจันทร์ให้ได้นั่นแหละครับ
ครับ
คือความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็ง ถ้าไม่มีพระเจ้าตากสินมหาราชหรือพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับ เราก็ไม่สามารถจะกอบกู้เอกราช ในปีนั้นได้นะครับ
ครับ
ฉะนั้นเองเนี่ยเรื่องประวัติศาสตร์ครูเองเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องรอให้ ครูที่สอนประวัติศาสตร์มาสอนเท่านั้นเองครูอื่นๆก็
อืม
ก่อนที่จะสอนก็พูดถึงได้นะครับจะครูวิทยาศาสตร์ครูคณิตศาสตร์ครู
ครับ
ด้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับสุขศึกษาพูดได้เลยทุกวิชาพูดได้เลยในวันนี้
อืม
เด็กจะได้มีความรู้ทางประวัติศาสตร์เบื้องต้นจริงๆเขาก็เรียนกันมาบ้างแต่ว่าการที่ได้พูดคุยถึงเนี่ยก็จะทำให้เขาได้น้อม
ครับ
รำลึกถึงแล้วก็มีความมั่นคงถึงในเรื่องประวัติศาสตร์เห็นคุณค่าความสำคัญของพระมหากษัตริย์ที่สร้างบ้านแปลงเมืองกอบกู้เอกราชอะไรต่างๆ ทีนี้เรามาพูดถึงระบบการเรียนการสอนเนี่ยผมอยากจะพูดประเด็นอย่างนี้ว่า
ครับ
หนึ่งต้องสอนให้เด็กอ่านออกเขียนได้
อืม
แล้วก็พูดให้ได้ตามหลักภาษาไทยถึงแม้จะไม่ได้ 100% บางคนก็พูดรอเรือรอลิงไม่ได้ควบกล้ำไม่ได้เพราะมันต้องสอนตั้งแต่เด็กอะลิ้นอ่อนนะครับแต่พอมาสอนโตๆแล้วมันดัดลิ้นยากนะฮะฉะนั้นเองก็พยายามทำเท่าที่ทำได้แล้วกันแต่ว่าชั้นเด็กเล็กเนี่ยก่อนปฐมวัยชั้นป.1
ครับ
2 3 4 5 6เนี่ยครูต้องสอนให้ได้นะครับเพราะว่าลิ้นยังอ่อนอยู่ แล้วครูก็ต้องเป็นแบบอย่างในการใช้ที่ถูกต้อง
ครับ
ในขณะเดียวกันการเขียนก็ต้องเขียนให้ถูกต้องด้วย ไม่ใช่สะกดผิดผิดถูกถูกแล้วก็อ่านก็ไม่เข้าใจอ่านไม่รู้เรื่องกัน ฉะนั้นเองทุกวันนี้เรามีปัญหาในการสื่อสารนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาพูดภาษาเขียนมันก็เหมือนกับพูดกันคนละภาษาหรือว่าพูดไทยก็ต้องแปลเป็นไทยเขียนไทยก็ต้องแปลเป็นไทยให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยมันไปไม่รอดแต่ที่ปัญหาสำคัญว่าการเรียนในยุคนี้มันต้องเรียนรู้เป็นการเรียนรู้ด้วยตนเองด้วยนะครับ
ฮะ
self learning เพราะว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะอ่านเข้าใจความหมายเนื้อหาได้เนี่ย
อืมอืม
แล้วเราจะไปมีความรู้รอบด้านที่โรงเรียนไม่ได้สอนได้อย่างไรห้องสมุดหรือว่า e-book electronic book เนี่ยที่เราจะอ่านเนี่ย เราก็อ่านแล้วไม่เข้าใจความหมายแล้วก็จับใจความไม่ได้ระหว่างบรรทัด ก็ไม่ได้เนื้อหาสาระก็ไม่ได้ฉะนั้นมันก็ได้อ่านแต่ตัวหนังสือแต่ความเข้าใจอะไรไม่มีเลยอันนี้ก็คือเป็นปัญหาใหญ่ ที่มันเกิดมาในช่วง 30-40 ปีแล้วก็มาถึงขณะนี้ก็ยังเป็นอยู่ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยครูที่มีความสำคัญครูเนี่ยจะเรียกว่าผู้สอนก็ได้ผู้ชี้แนะก็ได้เป็นผู้ที่ พัฒนากระบวนการเรียนรู้อะไรต่างๆก็ได้
ฮะ
นะครับ แล้วครูเองเนี่ย ถ้าได้รับการฝึกอบรม ให้มีศาสตร์และศิลป์ในการถ่ายทอด ศาสตร์ก็คือความรู้ต้องมีศิลป์ก็คือศิลปะในการที่จะทำให้เด็กเรียนแล้วเนี่ยมีความรู้มีความเข้าใจ
ครับ
เรียนแล้วไม่น่าเบื่อ คือถ้าแบบ ครูที่แบบไม่ได้สอนแบบในลักษณะที่ว่า มีความ ตั้งใจที่จะสอนหรือว่าไม่ คือไม่ตั้งใจสอนหรือไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะสอนอาจจะมีปัญหาอะไรเยอะแยะ แล้วครูเขาก็ไม่พร้อมที่จะสอนเนี่ยมันก็มีปัญหากับเด็กนะครับเห็นหน้าครูแล้วเด็กก็เบื่อละไม่อยากเรียน
ครับ
หน้าตาครูนี่ไม่ได้ทำให้อยากจะชวนให้เรียนเลยฉะนั้นบุคลิกลักษณะ แล้วก็วิธีการแล้วก็เทคนิคการสอนด้วยนะครับจะเอาแต่หนังสือเล่มเดียวมาชูมาพูดอย่างเดียวก็ไม่ได้มันก็ต้องมีสื่อการเรียนการสอนประกอบให้เด็กได้ถามในขณะเดียวกันก็ต้องมี
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็มีการใช้ เทคนิคทางกราฟิกหรือว่าคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยก็นำมาใช้ประกอบเด็กก็จะได้เรียนด้วยความ เพลิดเพลินนะครับแต่สาระนี่สำคัญนะครับไอ้นั่นเป็นส่วนประกอบเนื้อหาสำคัญแล้วก็ สอนแล้วเด็ก เข้าใจง่ายไหม
ครับ
เนื้อหาที่ถ่ายทอดไปเนี่ยเด็กจะสามารถนำไปสู่การต่อยอดในระดับที่สูงขึ้นไหมแต่ถ้าเด็กไม่มีกระจิตกระใจอยากจะเรียนแล้วครูเองก็ไม่มี
โอ้
เทคนิคในการสอน
ครับ
แล้วก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย เด็กก็รอแต่จะให้หมดชั่วโมงเร็วๆนะครับ
อ่า
อันนี้ก็คือมันต้องมีการพัฒนาครู ในขณะเดียวกันครูเองไม่มีหน้าที่จะไปทำงานธุรการงานบัญชีอย่างอื่นเลยมีหน้าที่สอนแล้วก็ไม่มีหน้าที่ที่จะไปต้อนรับนักการเมืองข้าราชการระดับสูงมาจังหวัดที่โอ้โหโรงเรียนจากที่ไหนแห่แหนมาเพื่อจะให้เขาเห็นหน้ามันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับมันเป็นไปไม่ได้
ครับ อืม ครับ อืม
ฉะนั้นเองเนี่ยเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับถ้าคนไม่อยู่ในต่างจังหวัดก็คงจะไม่ค่อยรู้
ครับ
นะครับว่าเวลาจัดงานทั้งทีเนี่ยโอ้โห โรงเรียนอะไรผู้อำนวยการสำนักงานบริหารพื้นที่
ครับ
ศึกษาธิการจังหวัด ผู้อำนวยการครูใหญ่ครูน้อย แห่กันมาต่างๆแล้วทิ้งห้องเรียนได้ยังไง นะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็อยากจะพูดต่อก็คือหลักสูตรที่เราสอนนี่ไม่ใช่ว่าเอาอะไรมายัดเยียดเยอะแยะเล่มหนาแต่มันไม่มีประโยชน์หรอกครับมันมีแต่ปริมาณ
อืม ครับ อืม
มันต้องสอนแบบมีคุณภาพแล้วก็ไม่ใช่ว่าอัดเนื้อหาสาระแล้วครูก็ต้องเร่งสอนให้หมดเด็กก็ต้องอ่านอะไรให้หมดมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ครับ
ไม่อย่างนั้นแล้วเราไปไม่รอดแน่นอนเลย
อืม อืม
บวรเนี่ยบ้าน
ครับ
ครอบครัวเราก็พูดมาแล้ววัดก็พูดมาแล้ววันนี้เราพูดถึงเรื่องโรงเรียน
อ่า ครับ
คุณสุบันคิดว่ามีประเด็นอะไรที่เราอยากจะมาคุยกันต่อนะครับเชิญเลยครับ
ครับประเด็นสุดท้ายเนี่ยที่อาจารย์พูดไว้เนี่ยอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของวงการครูบาอาจารย์ที่ว่าจะมีส่วนในการส่งเสริมเรื่องของการเรียนการสอนเพื่อให้โรงเรียนมีคุณภาพเป็นพื้นฐานในการ สร้างบุคลากรทางสังคมเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าครูก็ไม่ค่อยมีเวลาต้องอยู่กับงานธุรการ แล้วก็ต้องอยู่กับงานต้อนรับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่หรือต้องไปประชุมนู่นนี่นั่นเนี่ยตอนนี้ มันเป็นหมดเลยนะครับอาจารย์เท่าที่ผม
ใช่ใช่ใช่เป็นหมดเลย
สัมผัสกับพี่ๆที่เป็นครูน้องๆเพื่อนๆที่เป็นครูเนี่ยและตอนนี้บวกภาระหนี้ครูเขาอีกนี่อาจารย์มันจะปลดล็อกกันยังไงเรื่องนี้ครับอาจารย์ครับ
ใช่ คือเอาละไอ้ที่มันเป็นไปแล้วเนี่ยมันก็จะย้อนกลับไม่ให้เป็นก็ไม่ได้ก็มีแต่ว่าเอาละตอนนี้ก็ต้องมาแก้กันที่ปลายเหตุถูกไหมครับ
ครับ
แก้นี่ก็สองส่วนครูก็ต้องแก้ตัวตนเองด้วยก็คือตนเองก็รู้สถานการณ์ของตนเองดี
ครับ
ในเรื่องการ ประหยัด การใช้เงินตามความจำเป็นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ส่วนไอ้ที่อยากอย่างโน้นอย่างนี้แล้วก็ใช้จ่ายแบบโดยไม่คิดหน้าคิดหลังนี่มันทำไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
อ่า ครับ
และที่ไม่กลัวหนี้ผ่อนหน้าผ่อนหลังก็ต้องเลิกแล้วไม่มีเงินสดไม่ซื้อเด็ดขาด
อืม ครับ
ไม่งั้นมันก็จะทับถมมาเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องทำงานหนักขึ้นเอาเราเป็นครู
อ่า
เรื่องการสอนพิเศษเราคงมีนะครับเมื่อก่อนก็คงจำได้ว่า
ครับ
ตามบ้านตามชุมชนก็จะมีครูเอานี้เราไม่พูดถึงโรงเรียนกวดวิชานะฮะ
อ่าครับ
เราพูดถึงว่าครูเนี่ยก็มีเด็กที่อ่อนแล้วก็ไม่ทันพ่อแม่ก็อยากจะให้สอนเรียนพิเศษเพิ่มเติม
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้คณิตศาสตร์วิชาโน้นวิชานี้เนี่ยครูก็สอนตามบ้านได้หรือตามชุมชนอาจจะมีหลายๆคนก็เฉลี่ยกันหน่อยมันก็จะได้ไม่แพงอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อืม อ่าครับ
พ่อแม่เขาก็ได้ครูก็ต้องทำอย่างนั้นเลยนะครับหรือไม่งั้นครูเองเนี่ยก็ต้องผลิตอะไรออกมาขายสินค้าบริการนะครับ
อ่า อืม
อาจ
ครับ
จะมีการปลูกผัก
อืม
อินทรีย์ จะมีการ ทำขนมนมเนย จะมีการทำการบริการอย่างอื่นนะครับเรามีทักษะแต่ละคนแตกต่างกัน
อ่า ครับเป็นอาชีพเสริม
ครูว่าครูสอนไอ้ศิลปะเองก็สามารถที่จะ
อืม
ก็แล้วแต่จะเป็นทางด้านไหนนะฮะจิตรกรรมประติมากรรมอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อืมอืม
แล้วก็สอนพิเศษก็ได้ทำผลิตของชุมชนในท้องถิ่นขายก็ได้อะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะครับ หรืออาชีพที่สุจริตเนี่ยมันมีผู้ประกอบการแล้วเขาก็ต้องการครูที่ไว้วางใจได้แล้วก็มีความรู้ในเรื่องการตลาดเรื่องการทำบัญชี แล้วก็สามารถที่จะทำได้เสาร์อาทิตย์หรือว่าเวลาหลังเลิกเรียนมันไม่ใช่เวลาราชการอะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องทำนะครับแล้วก็
ครับ
นี่เราก็ต้องทยอยชำระก็ตอนนี้ก็มีการแก้หนี้โดยภาครัฐเนี่ย
อ่า
แล้วก็
ครับ
มีการเจรจากันแล้วก็ชำระตกลงกันไปเพื่อที่จะประนีประนอมแล้วก็ค่อยๆคลี่คลายกันไป ไม่สามารถที่จะก่อหนี้ใหม่ได้แล้วก็ต้องประหยัด
ครับ
แล้วก็ต้องทำงานให้มากขึ้นเพื่อที่จะได้มีรายได้มากขึ้นจะได้ประกาศตัวเป็นไทยสักทีนะครับคุณสุปันนะ
ครับฮะครับเอาละครับอาจารย์ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากครับที่มาร่วมพูดคุยและทำให้เราเห็นภาพชัดเจนว่าด้วยเรื่องของโครงการบวรหรือว่าคำว่าบวรซึ่งเป็นนะครับพื้นฐานของสังคมไทยที่จะขับเคลื่อนต่อไปได้อย่างมีคุณภาพแล้วก็มีจริยธรรมแล้วก็มีความรับผิดชอบวันนี้ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand